ยาสามัญประจำบ้านที่ชื่อว่า Cider Vinegar เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับคำว่า Apple Cider Vinegar สำหรับสำหรับคนที่จะลดน้ำหนัก หรือว่าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจริงๆ วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะมาบอกวิธีการทำ Cider Vinegar ง่ายมากแค่ใช้เวลาค่ะ ง่ายมากอย่างแรกเราต้องมีโหลนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลหนึ่งถ้วย ผลไม้สามถ้วย น้ำสิบถ้วย ใช้เป็นถ้วยเลยง่ายดีฮ่าจ้าฝึกวิทยายุทธ โอเค ใส่น้ำก่อนนะหนึ่ง cider ที่เราทำเองนะคะ คือที่เรามันใช้เรียกว่ายาสามัญประจำบ้าน เพราะเราใช้ฟังก์ชันเขาหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ลดกลิ่นอับ หรือว่าใช้ดื่มใช้เป็น dressing โหมันเยอะมาก ๆ เลยนะคะเก้า แล้วก็ สิบ พอดีเป๊ะเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงมังคุดพอดี เราก็จะใส่มังคุดเข้าไปกี่ถ้วย สาม ถ้วยนะคะ เราจะใช้ผลไม้พร้อมเปลือกนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของเขาว่าอยู่ที่เปลือก ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกผลไม้ต้องขอให้เลือกเป็นผลไม้อินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใส่หัวเชื้อข้างในดีกว่า ถือไปเลย recap นะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลหนึ่งถ้วย น้ำสิบถ้วย ผลไม้สามถ้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีสารตั้งต้นหนึ่งถ้วยค่ะ ซึ่งเราใส่คุณแม่เขาเข้าไปได้ด้วยนะคะ เราจะแอบไปเข้าไปใส่ข้างในนี่ๆๆเขาทำอยู่เขาทำอยู่
อย่างเงี้ยก็คือเขาจะ make sure ว่าแบบมันมี border ที่แข็งแรง
อ่าบางคนที่มี
และ
Scoby Hotel แบบนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถใส่คุณแม่เข้าไปด้วยไปได้เหมือนพี่บวยแบบนี้นะคะใช่ไหมพี่บวย เพราะว่ามันจะได้แข็งแรง
จ้ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติไม่เราก็เทน้ำเข้าไปอย่างเดียว
อ่าหนึ่งส่วน
หนึ่งถ้วยหนึ่งส่วนนะคะ ใส่เข้าไปเลย นะคะแล้วก็ถ้าสมมติใครใครใส่คุณแม่เข้าไปก็ใส่คุณแม่เข้าไปได้หูหนามาก
โอ้
หูอืมขออนุญาตนะคะ สีสวยมาก
ใช่
นี่นะคะเราลองดู day one นะคะ day one มา อันนี้ก็คืออาทิตย์หนึ่งนะคะ แดงมากสีสวยมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
Cider Vinegar มังคุดของเรานะคะ ก็ฟรึบใส่ฝา เดี๋ยวเราติดวันที่รออีก สอง เดือนนะคะ ก็จะได้ Cider Vinegar มังคุดแล้วค่ะ